กับ 5 อาการเตือนหัวใจวายนะคะ ต้องรู้นะเพราะว่ามันอันตรายถึงชีวิตเลยทีเดียวนะคะ ภาวะหัวใจวายหรือว่าภาวะหัวใจล้มเหลวเนี่ยเกิดจากที่หัวใจเนี่ยทำงานผิดปกติไปนะคะทำให้ไม่สามารถที่จะสูบฉีดเลือดไปเลี้ยงได้อย่างเพียงพอนะคะ การสังเกตอาการเนี่ยจึงเป็นอะไรที่สำคัญมากๆเลย เพราะว่าอาการหัวใจวายหรือว่าหัวใจล้มเหลวเนี่ยอันตรายถึงชีวิตเลยทีเดียวนะคะ ถ้าหากว่าเราเนี่ยรู้เร็วสามารถที่จะรักษาได้อย่างถูกวิธีและลดความเสี่ยงของการเสียชีวิตลงมาได้นะคะในคลิปนี้พี่การได้รวบรวม 5 อาการเตือนของภาวะหัวใจวายหรือว่าหัวใจล้มเหลวนะคะ ใครพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ อาการที่1นะคะก็คืออาการเหนื่อยง่ายนั่นเองนะคะ หลายๆคนอยู่ดีๆเริ่มรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเหนื่อยง่ายจังเลยจากกิจวัตรประจำวันที่เราทำอยู่ปกติไม่เหนื่อยแต่ตอนนี้เริ่มเหนื่อย เดินจากเตียงไปเข้าห้องน้ำก็รู้สึกเหนื่อย เดินขึ้นบันไดชั้น2ก็รู้สึกเหนื่อยนะคะ ใครที่เหนื่อยโดยไม่ทราบสาเหตุนี้เนี่ยอาจจะเกิดจากหัวใจของเราเนี่ยเริ่มทำงานได้น้อยลงทำงานได้ไม่มีประสิทธิภาพนะคะ เพราะฉะนั้นใครมีอาการแบบนี้รีบพาตัวเองไปเช็คการทำงานของหัวใจสักนิดนึงอาจจะทำคลื่นไฟฟ้าหัวใจหรือว่าทำเอ็กโคหัวใจนะคะเพื่อความปลอดภัยและมาถึงอาการที่2นะคะที่อยากให้พวกเราเช็คนะก็คืออาการแน่นหน้าอกนะคะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะแน่นหน้าอกบริเวณหน้าอกทางด้านซ้ายนะคะ อาจจะมีร้าวไปบริเวณสะบักหลังหัวไหล่หรือว่ากรามด้านซ้ายนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยจะเป็นอาการของภาวะกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดนะคะ เกิดจากหลอดเลือดหัวใจเนี่ยมีการอุดตันนะคะ ซึ่งเป็นอาการที่อันตรายมากๆเลย บางคนเนี่ยแน่นหน้าอกรุนแรงจนถึงขั้นหมดสติและเสียชีวิตได้นะคะ เพราะฉะนั้นใครมีอาการแน่นหน้าอกรีบพาตัวเองไปเช็คด่วนๆเลยเช่นเดียวกันนะคะ และอาการที่3นะคะก็คืออาการนอนราบแล้วรู้สึกว่าอึดอัดนะคะ คล้ายๆกับมีของหนักหรือว่ามีของแข็งเนี่ยมากดทับอยู่ที่หน้าอกนะคะ อันนี้เนี่ยจะเป็นอาการของการทำงานของหัวใจที่ผิดปกติเช่นเดียวกันนะคะ กล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดหรือว่าหลอดเลือดหัวใจตีบตันนะก็จะมีอาการแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าล้มตัวลงนอนแล้วรู้สึกว่าเหนื่อยอึดอัดเหมือนมีอะไรหนักๆมาทับที่หน้าอกนะคะ แนะนำว่าพาตัวเองไปเช็คสุขภาพสักนิดหนึ่งนะคะ และมาถึงอาการที่4นะคะก็คืออาการเป็นลมหน้ามืดใจสั่นแล้วก็วูบนะคะ อันนี้เนี่ยเป็นอาการที่ค่อนข้างจะรุนแรงนะจะเป็นตัวบอกว่าหัวใจเราเนี่ยเริ่มทำงานได้น้อยลงมากๆแล้ว เพราะว่าอาการเหล่านี้จะเกิดเมื่อหัวใจบีบตัวได้น้อยลง เลือดไปเลี้ยงสมองน้อยลง จะทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่ามีอาการวูบใจสั่นเหงื่อแตกเนี่ยเกิดขึ้นมาได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็คือเป็นอาการเร่งด่วนที่ต้องรีบพาตัวเองไปโรงพยาบาลนะคะและมาถึงอาการที่5นะคะก็คืออาการหายใจไม่อิ่มรู้สึกว่าหายใจเหนื่อยนะคะ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นอาการเตือนของภาวะหัวใจวายหรือว่าหัวใจล้มเหลวเช่นเดียวกัน เพราะว่าถ้าเมื่อไหร่ที่หัวใจทำงานบีบตัวได้ไม่ดี การขนส่งออกซิเจนไปเลี้ยงส่วนต่างๆเนี่ยก็ทำได้ไม่ดีเท่าที่ควรนะคะทำให้เราเนี่ยรู้สึกเหมือนร่างกายเนี่ยขาดออกซิเจนปอดขาดออกซิเจนจนรู้สึกว่าหายใจไม่อิ่มนะคะ อันนี้เนี่ยพาตัวเองไปเช็คทั้งสภาพการทำงานของหัวใจและสภาพการทำงานของปอดในเวลาเดียวกันไปด้วยนะคะ เพื่อความปลอดภัยนะ ก็ครบไปแล้วกับ 5 อาการเตือนนะคะของภาวะหัวใจวายหรือว่าหัวใจล้มเหลวนะ อันตรายถึงชีวิตเลยทีเดียว ถ้าหากว่าเรารู้แต่เนิ่นๆ รักษาอย่างถูกวิธี จะทำให้เราเนี่ยปลอดภัยแล้วก็ลดความเสี่ยงได้มากๆเลยนะคะ เดี๋ยวพี่การทวนอีกครั้งหนึ่งว่ามันมีอาการอะไรบ้าง แล้วพวกเราไปเช็คตัวเองกันนะคะ 1. มีอาการเหนื่อยง่ายนะคะ วัดจากกิจวัตรประจำวันที่ทำอยู่ทุกๆวันนี้แหละ ถ้ารู้สึกว่าเหนื่อยมากกว่าเดิมเนี่ยพาตัวเองไปเช็คหัวใจสักนิดหนึ่งนะคะ 2. มีอาการแน่นหน้าอกนะคะ อาจจะแน่นเฉพาะที่นะคะ หรือมีร้าวไปที่สะบักหลังบริเวณไหล่หรือว่ากรามนะคะ 3. นอนราบแล้วรู้สึกอึดอัดเหมือนมีของหนักหรือว่าของแข็งเนี่ยมาทับที่หน้าอก 4. มีอาการหน้ามืดตาลายคล้ายจะเป็นลม และอันสุดท้ายอันที่5นะคะ รู้สึกว่าหายใจไม่อิ่ม ใครที่มีอาการเหล่านี้นะคะ อาจจะไม่ต้องมีครบทั้ง 5 ข้อก็ได้นะ รีบพาตัวเองไปเช็คสภาพการทำงานของหัวใจสักนิดหนึ่งเพื่อความปลอดภัยนะคะ ก็ถ้าหากว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะพี่การก็ฝากพวกเรากดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งเอาไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดเนื้อหาสาระดีๆจากพี่การนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับพี่การรู้ไว้จะได้ไม่ป่วยค่ะ สวัสดีค่ะ